มาดูการ balance ใบพี่น้อง ประมาณนี้ ถ้าได้จะเป็นอย่างนี้ มึงได้หัวมา สับหัวมันขาดเด้อ บักสร้าง ประมาณนี้ประมาณนี้ ถ้าเราวัดทุกอย่างดีๆตรงๆมันตอนมันทำออกมามันจะพลาดน้อยพี่น้อง เออแค่นี้แหละ ถ้าเราทำออกมาดีๆมันมันจะพลาดน้อย โอเคนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผมขอบคุณครับ